สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับจิตวิญญาณไร้ผู้ต้านของฉินหนานและวันนี้จะเป็นตอนที่ 367 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยท่านหัวหน้าสาขาของเราที่วิหารว่างเซียงเพิ่งจะรายงานมาว่ามีใครบางคนขายอาวุธกึ่งจอมจักรพรรดิและอาวุธปราดยุทธให้กับพวกเขาบุรุษผู้นั้นเรียกราคา8 ล้านศิลาแรกเริ่มทางสาขานั้นขอความเห็นจากท่านพวกเขาตรวจสอบดูหรือยังของพวกนั้นมีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่หรือเปล่า ลมปราณของพวกนั้นคล้ายคลึงกันอยู่บ้างแต่อยู่ในสภาพที่ดี7 ล้านศิลาแรกเริ่มถ้าหากคนที่เอามาขายรับราคานี้ได้ก็ซื้อมันเลย รับทราบ3 วันวันนี้เราได้หินศิลาแรกเริ่มมา17 ล้านก้อนโดยมาจากการขายอาวุธกึ่งจอมจักรพรรดิ3 ชิ้นและอาวุธปาด12 ชิ้นส่วนสมบัติที่เหลือเราต้องแบ่งขายเป็นชุดเพื่อไม่ให้สมพันธ์คำฟ้าสงสัยเอาได้ตระกูลล้วนของท่านควรเก็บศิลาแรกเริ่มที่ได้จากการขายสมบัติที่เหลือไว้แผนนี้คงไม่สำเร็จถ้าไม่ได้ตระกูลท่านเข้าช่วย ขอบคุณท่านมากท่านต้วนฉิงแล้วแผนการถัดไปของท่านคืออะไรกันล่ะข้าจะขอตัวแยกไปฝึกฝนสักหน่อยนะ กระบี่ทลายสวรรค์จะต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่นี่นะหรือ วิหารจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์นะรูปปั้นพวกนี้ ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นพิเศษนี่นี่เจ้าช่างคิดง่ายเหลือเกินเจ้าเห็นประตูทางเข้าออกไหมนะ ดูดีๆสิ ประตูสวรรค์จงเปิดออก สุดยอดมากนี่นะเหรอทางเข้านะ ใช่แล้วรีบไปกันเถอะ ครับ เอ๊ะนี่มัน ถ้าฝึกที่นี่สามารถฝึกฝนได้เร็วกว่าโลกภายนอกตั้ง100 เท่าเลยนะเจ้าหนุ่มน้อยแล้วกระแสลมปราณข้างของพวกเราล่ะเจ้าควรที่จะรักษามารยาทไว้หน่อยนะไม่ต้องเร่งรีบขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวข้าเอาให้เดี๋ยวนี้แหละผู้อาวุโสทั้งสองโปรดรอสักครู่ หวังว่าศิลาแรกเริ่ม17 ล้านก้อนคงจะเพียงพอสำหรับการยกระดับให้ขึ้นสู่ระดับปฐพีขั้นที่10ได้นะจู่ๆเจ้าเด็กนี่ก็เอาศิลาแรกเริ่มออกมาตั้งมากมายนี่เขากำลังอวดรวยอย่างนั้นเหรอเอ๊ะทำอะไรนะ เขากำลังกินมันเข้าไป สองคนนี้ช่างน่ารำคาญเสียจริงชิ้นสุดท้ายแล้วหวังว่าคงจะสำเร็จนะ บ้าน่าจริงๆแล้วเจ้าหนุ่มนี่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับพิภพขั้นที่10อย่างนั้นเหรอ มีเพียง3อันดับแรกในการจัดอันดับมังกรลี้ลับเท่านั้นที่มีจิตวิญญาณยุทธระดับพิภพขั้นที่10นะ ผู้อาวุโสทั้งสอง นี่คือกระแสลมปราณคลั่ง50,000สายที่ข้าติดหนี้ท่านไว้ หรือว่าเจ้าหนูนี่จะได้กระแสลมปราณคลั่งจากการกลืนกินศิลาแรกเริ่มกันนะ ช่างมันเถอะ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้ลึกขนาดนั้นก็ได้ เพียงแค่เราได้กระแสลมปราณคลั่งมาก็พอ ผ่านไป2 เดือนครึ่ง เหลือเวลาอีกแค่ครึ่งเดือนเท่านั้น ถึงร่างกายของข้าจะมีพลังเทวายุทธอยู่ 6,000 สายแล้ว แต่ก็ห่างไกลหากขึ้นสู่ขั้นขอบเขตเทวายุทธท้าทายสวรรค์ ซึ่งต้องใช้พลังเทวายุทธ 9,999 สาย ช่างมากมายยิ่งนัก เจ้าหนู ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังเจอปัญหา เดี๋ยวข้าจะมอบของขวัญสุดพิเศษให้แก่เจ้า นี่มันเป็นผลไม้ของราชาศักดิ์สิทธิ์มาจากดินแดนที่ห่างไกล ถ้าเจ้าได้กินเข้าไป เดี๋ยวเจ้าจะติดใจเอง ขอบคุณผู้อาวุโส ไว้ข้าได้กระบี่ทลายสวรรค์ ข้าจะเอาของวิเศษอันล้ำค่ามาให้ท่านอย่างแน่นอน สำเร็จในที่สุดก็ถึงขั้นขอบเขตเทวายุท้าทายสวรรค์สักที รอก่อนเถอะเทือกเขาเวินเต้า เดี๋ยวข้าจะไปหาถึงที่เลย ผู้อาวุโสทั้งสอง ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของพวกท่าน พวกท่านเปิดประตูได้เลย เจ้าเด็กบ้านี่ ในที่สุดก็ถึงเวลาต้องไปเสียที ที่เทือกเขาเวินเต้า คงต้องมีคนมากมายที่รอต้วนฉิงอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วข้าก็คงไม่ต้องปลอมตัวสินะ อย่าปลอมอีกเลยจำหน้าฉินหนานไม่ได้แล้ว ณเทือกเขาเวินเต้าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ มีจอมยุทธที่ได้เข้าสู่การทดสอบแล้ว4ชุด ท่านต้วนฉิง เมื่อไหร่ท่านหัวหน้าจะมา น่าเสียดายอีกตั้งปีกว่าเรืออิงหยวนแห่งวิหารว่างเซียงถึงจะเปิด ถ้างั้นข้าคงไม่มาที่เทือกเขาเวินเต้าห่วยแตกนี่หรอก เจ้าสามัญชนไร้ค่า ปล้นสมพันธ์ค้ำฟ้าจะไม่น่าตื่นเต้นกว่าเรืออิงหยวนหรอกหรือ และอีกอย่างเจ้าเป็นสัตว์ประหลาด ผู้หญิงที่ไหนเขาจะไปชอบเจ้าล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าการปล้นก็สนุกดีนะ ฮึข้าเกรงว่าเจ้าสองคนคงไม่มีโอกาสนั้นหรอกมั้ง ไงเซียวจู นี่นึกว่าใครเสียอีก เป็นยังไงบ้าง นี่เจ้าคิดจะท้าทายปู่ซื่อมาของเจ้าอย่างนั้นหรือ หุบปากไปเลยนะ เจ้าคนทรยศ ชุดการทดสอบที่5ลุกขึ้น ก้าวเข้าไปในค่ายกล แล้วเริ่มการต่อสู้กันได้ ทันทีที่ได้รับป้าย มันจะพาพวกเจ้าไปยังสถานที่ที่หอสมบัติเว่นเต้าตั้งอยู่ ศิษย์พี่อู้เฮา นี่ท่านไม่เข้าร่วมการทดสอบในชุดที่5อย่างนั้นหรอ ไม่อ่ะ ข้ารอใครบางคนอยู่ พวกเจ้าไม่รู้ตัวหรือว่ามีใครบางคนที่ยังไม่มาที่นี่เหมือนกัน เขานั้นแหละคือคนที่พวกเรารออยู่ ณห้องโถงประชุมเทือกเขาเวินเต้า อย่าเพิ่งใจร้อนนะโจปี้หัว ถ้าต้วนฉิงไม่เก่งพอที่จะสามารถได้รับป้ายเข้าไปสู่เทือกเขาเวินเต้า เจ้าคงไม่เรียกร้องอะไรใช่หรือไม่ เรียกร้องหรือ ข้ามั่นใจว่าเขาจะสามารถเข้าไปได้ด้วยกำลังของเขาเอง หวังว่าคุณจะไม่ละเมิดกฎก็แล้วกัน ไม่ต้องกังวลไป วิหารว่านเซียง และสมพันธ์ค้ำฟ้าก็อยู่ที่นี่ด้วย ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้แหกกฎหรอก การแข่งขันก็กำลังเริ่ม แล้วทำไมไอ้บ้าต้วนชิงนั่นทำไมยังไม่มาอีกหรือ ดูนั่นสิ นั่นมัน ใช่แล้ว การปรากฏตัวนี้ต้องเป็นฉินหนานแน่ๆเลย ศิษย์หลักของเทือกเขาเวินเต้า ถงซินเวย อันดับ 3ในการจัดอันดับศิษย์หลักของเทือกเขาเวินเต้า อันดับ 7ในการจัดอันดับมังกรเหรียญลับ อย่ามาแกล้งกันจะได้ไหม เมื่อไหร่จะเปิดตัวมาสักทีว่าเจ้าฉินหนานสำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป